สวัสดีครับ วันนี้นะครับ อาจารย์ก็มาสอนนะครับ การใช้งานโปรแกรม Factory I/O นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับในการจำลองระบบอัตโนมัตินะครับ ที่เราใช้กันในโรงงานอุตสาหกรรมจริง ๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ Factory I/O นะครับ ในที่นี้คืออาจารย์ทำการเปิดโปรแกรม Factory I/O แล้วนะครับผม ให้เราไปที่ New นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับของ Factory I/O โอเค เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าเราลองกดคลิกขวาค้างไว้นะครับ แล้วกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ จะเป็นการปรับมุมมองต่างๆนะครับ แล้วก็ถ้ากดลูกศรขึ้นนะครับ ก็คือการเดินหน้านะครับ กดด้านซ้ายก็คือเดินไปซ้าย กดขวาคือเดินไปขวานะครับ กดถอยหลังคือเดินถอยหลังนะครับ หรือว่าเราใช้เป็น AWSD ก็ได้ ASDW ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เหมือนเราเล่นเกมนะครับ กดคีย์บอร์ดได้แบบที่เล่นเกมเช่นเดียวกันนะครับ ในการ move ไปข้างหน้า ข้างซ้ายข้างขวาแล้วก็ข้างหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในมุมมองที่เราทำนะครับ ถ้าเรากดคลิกขวาค้างไว้ก็คือเราสามารถปรับมุมมองต่างๆได้นะครับ ถ้าอาจารย์กดคลิกขวาค้างแล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยครับ ก็จะเป็นวิวอย่างนี้ เราก็เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับวิวคืออันนี้นะครับ ที่เราปรับจะเป็น Orbit Camera นะครับท่าที่2จะเป็น Fly Camera คือเป็นเหมือนแบบนกบินได้ ก็คือเราสามารถบินได้แบบนกนะครับ ในความหมายคือสามารถลากขึ้นลากลงอะครับ แบบที่วิวของนกบิน หรือเป็น Bird Eye View ได้เลยนะครับ ถ้าแบบอันนี้นะครับ แต่ถ้าเราเป็นแบบอันนี้ครับ First Person Camera ก็คือบุคคลที่1นะครับ เหมือนเราเล่นเกมก็คือเป็นเหมือนตัวจริงของเรานะครับ ในวิวของมนุษย์ที่เราทำแล้วเราก็เดินไปนะครับ โอเค นี้ให้เราดูตัวอย่างนะครับ ในนี้ก็จะปรับเป็นวิวไหนก็ได้นะครับ เพราะเราสามารถกดปรับได้เรื่อยๆนะครับ โอเค ในนี้จะมีเครื่องมือเกิดขึ้นนะครับ เครื่องมือให้เราดูตรงนี้นะครับ ก็คือ palette นะครับ Windows ก็จะปรากฏตัวเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับ สิ่งที่อาจารย์จะสอนนะครับ อันแรกคือเป็นพื้นฐานก่อน เดี๋ยวเราจะลองจำลองเครื่องจักรขึ้นมา 1 อันนะครับ โอเค ในนี้อาจารย์จะลองจำลองเครื่องจักรขึ้นมา สักตัวหนึ่งเป็นตัวของ roller conveyor แล้วกันนะครับ roller conveyor นะครับ โอเค วิธีการนะครับ เราดูสังเกตว่ามันก็จะมีแบบขนาดความยาว 2 เมตร 4 เมตร 6 เมตร เลือกแบบไหนก็ได้ ในนี้อาจารย์ขอเลือกเป็น 4 เมตรละกัน โอเค วิวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าจะกดคลิกขวาค้างแล้วลองหมุนดูนะครับ อันนี้เป็นวิวที่เราสามารถปรับมุมมองได้นะครับ ให้เหมาะสมแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น Fly Camera ก็จะขึ้นลง แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง เป็น zoom in zoom out ก็ว่าไปนะครับ ถ้าเป็นระดับ first person นะครับ ก็เป็นวิวของมนุษย์ นะครับโอเค เดี๋ยวอันแรกนะครับ ในนี้อาจารย์เลือกเป็น roller นะครับ conveyor 4 เมตร โอเค สิ่งที่เราทำเราก็จะทำอะไรดีเอ่ย ในอันแรกคืออาจารย์จะทำให้เราลอง test นะครับ การเคลื่อนที่นะครับ จากจุด A ไปยังจุด B เราจะเรียกว่า from A to B นะครับ ในนี้อาจจะเอาอุปกรณ์ขึ้นมาสักหนึ่งอันก่อนนะ อาจารย์จะเลือกเป็นลังก็ได้ครับ กล่องสักกล่องหนึ่งนะครับ ในที่นี้นะสังเกตว่ากล่องในการเลือกครับ มันก็จะมีหลาย ๆ ไซส์นะครับ เราจะเลือกไซส์ไหนมาใช้งานก็ได้นะครับ เห็นป่ะมันก็จะมีหลายอันเราแค่ลากนะครับ ก็จะออกมาเลยนะครับ ในที่นี้ก็อาจารย์เอาเป็นลังนี้ละกันนะครับวิวนี้ก็คืออันที่ขนาดนี้นะครับ ก็คือ box S size S นะครับ โอเค ในที่นี้อาจารย์เลือกนะให้เรากดคลิกขวานะครับ จะมีวิวต่างๆ ที่เราต้อง control นะครับ ในนี้อาจารย์เลือกเป็น vertical trans นะครับ ก็คือแล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับอาจารย์ก็จะปรับมุมมองนิดนึงอันนี้เป็นมุมมองของคน โอเค แล้วอาจารย์ก็ลากให้ไว้อยู่ตรงสายพานของตัว roller conveyor ให้อยู่ตรงตัว conveyor แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ลากนะครับ แล้วก็จัดสรรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โอเค แล้วเดี๋ยวเราลองก็ test ก็วางลงนะเป็น vertical ปุ๊บ โอเคนะครับ อันนี้ก็จัดเรียงเนาะ test ของเฉยๆ โอเค อาจารย์วางไว้นี้แหละ ถ้าเรากด play อะครับ ตัวกล่องก็ครับ ก็อยู่ตัวที่เป็น roller conveyor ของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะลอง test ให้อุปกรณ์เหล่านี้ครับ เคลื่อนที่นะครับไปได้นะครับ วิธีการนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ แบบเช่นเดียวกันแบบแรกแบบง่ายๆเลยครับ นี่อาจารย์กด stop ก่อนเนาะก็ถ้าเรากดตรงคลิกตรงนี้ครับ จะตัวของที่เป็น roller conveyor นะครับอาจารย์กดคลิกหนึ่งครั้งปุ๊บมาขึ้นตรงแท็บตรงนี้ครับ เป็นเครื่องมือที่ปรากฏขึ้นเราสามารถกดควบคุมได้ ซึ่งในตรงเนี้ยถ้าสมมติมันไม่ขึ้นให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น sensor tag นะครับ sensor tag ถ้าเรากดปุ๊บโอเคนะตรงเนี้ยมันก็จะมี sensor tag นะครับว่าโอเคอุปกรณ์เนี้ยมันจะมีส่วนอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราอยากจะให้มันโชว์ทุกอันนะเราก็กดปุ่มนี้ให้มันแสดงผลไว้ โอเค ในนี้อาจารย์กดคลิกเลือกตรงนี้นะครับ ก็จะสังเกตขึ้นมาถ้าเป็นรูปแบบนี้ครับ no fill no failure ก็คือคงที่ยังไม่ทำอะไรกรณีถ้าเราต้องการจะเขียนโปรแกรมนะครับ หรือใช้ตัวที่เป็น Control IO นะครับ ในนี้ก็จะปรับให้เป็นรูปแว่นไว้ก่อน สีเขียว แต่ถ้าเราต้องการอยาก control เลย นะครับ ก็คืออาจารย์ลองกด play ก่อนปุ๊บโอเค กด play เสร็จใช่ไหมครับไอ้ตรงนี้ ถ้าอาจารย์ลองกดเห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็น force นะครับ เปลี่ยนเป็น force ก็คือเริ่มทำงาน ไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะเริ่มทำการ roller conveyor ก็ทำการหมุน ถ้าอาจารย์กดอีกรอบนึง ก็จะทำการหยุด อันเนี้ยเป็นลักษณะแบบเราสามารถ control ผ่านเซนเซอร์ก็คือตัวของ roller conveyor ได้เลยนะครับ อันนี้คือไปถูกต้องไหมถ้าอาจารย์กดโอเค กลับมาก่อนนะ กดคลิก แล้วอาจารย์กด play แล้วลองกดเล่นตืดเห็นไหมครับ มันก็เหมือนการกดสวิตช์นะครับ แล้วก็ control ไป อันนี้แบบปกติที่เราลอง test อุปกรณ์นะครับ ในแต่ละแบบในวิวแบบปกติก่อน อาจารย์กดหยุดโอเคนะครับ กด stop ตรงนี้ครับ ถ้าอาจารย์สังเกตดูเนาะ ถ้าอาจารย์กดตรงนี้ก่อนเลือกอุปกรณ์ตรงนี้ครับ แล้วเรากดคลิกขวา เราไปที่ตัวที่เป็น configuration นะครับ มันจะมี digital digital คือเป็นระดับแบบปกติ ไม่ได้มีเป็นบางแบบหมุนไปข้างหน้าหรือหมุนไปข้างหลัง เป็นแบบอันเดียวเดินไปอย่างเดียว แต่ถ้าอาจารย์เลือกเป็นอย่างนี้ครับ เป็นดิจิตอลบวกลบนะครับ สังเกตถ้าอาจารย์เลือกดิจิตอลบวกลบอะมันจะมีที่เป็นบวก แล้วก็มีที่เป็นลบ เห็นไหมครับ ถ้าอาจารย์กดคลิกก็จะขึ้นมาทั้งสองอันนะครับ ความหมายคืออะไร มันคือทิศทางครับ ถ้าบวกก็คือจะหมุนไปข้างหน้า ถ้าลบก็คือหมุนกลับทิศกัน ยกตัวอย่างเช่นอาจารย์ลองกด play และอาจารย์กดคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ให้มัน force ก็คือออกแรงทำงานไปนะครับ จะขึ้นก็คือจะหมุนไปฝั่งข้างหน้า ถูกต้องไหมครับ ถ้าอาจารย์กด force หยุด และอาจารย์ก็กดตรงลบตรงนี้ครับ มันก็จะถอยหลังกลับมานะครับ อันนี้เป็นการ control ของตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าอาจารย์กดทั้งสองอัน มันก็จะหยุดทั้งคู่ เพราะว่ามันก็ force แรงไปคู่กันก็เลยนิ่งไว้นะครับ ไม่ได้ทำงาน แต่ถ้าอาจารย์ปล่อยหนึ่งอันนะครับ มันก็จะทำงานตามทิศทางของบวกและลบที่เรากำหนดไว้นะครับ โอเค ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำให้เคลื่อนที่แบบอัตโนมัตินะครับ โอเค อาจารย์จะกดที่ตัว stop ตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค วิธีการทำครับในที่นี้ครับ เนื่องจากว่าเราทำเป็นตัวระบบของ Automation เนาะ Automation ในที่เราทำเมื่อกี้คือเป็นการ test อุปกรณ์นะครับ โดย Control ผ่านโดยตรงเลย แต่ว่าถ้าเราใช้ตัว Control อะครับ ให้สามารถทำระบบ Automation ได้ในแบบแรกเนาะ อาจารย์จะปรับตรงนี้ครับ ให้เป็นแว่นตาปกติก่อนนะ เป็น no failure นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่ไฟล์นะครับ แล้วเราเลือกที่ตัว driver ตัวนี้นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยตัว driver เนี่ยก็จะมีตัวเซนเซอร์บอกอุปกรณ์ของเราใช่ไหมครับว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างต่างๆ นานา นะครับ มี actuator ต่างๆ อะไรกันก็แล้วแต่นะ ให้เรากดตรง driver เนี่ยจะมี ตัว driver เยอะมากๆนะครับ ที่จะให้เราสามารถ control แบบระดับ automation ได้อัตโนมัติ แต่ในที่นี้ นะครับอาจารย์ใช้ตัวที่ชื่อว่า Control IO นะครับเป็นตัวที่ใช้ในการสร้างระบบอัตโนมัติให้เกิดขึ้น นะครับก็จะมีแบรนด์ต่างๆ แต่เนี้ยเพื่อพื้นฐานในการ simulation และทำให้เกิดขึ้นจริงได้นะครับ อาจารย์ใช้ตัวที่ชื่อว่า Control IO ให้เรากดคลิกนะครับที่ Control IO นะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยวรอโปรแกรมของ Control IO นะครับ จะเด้งขึ้นมา แล้วเดี๋ยวเราจะทำการ ควบคุมนะครับกำหนดเป็นระบบอัตโนมัติในนั้นเลย โอเค ตอนนี้ก็คือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตา interface จะเป็นงี้ครับ จะเรียกว่า Control IO นะครับ โอเค ไอ้ตรงเนี้ยครับจะมีตัวที่เป็นวิวที่เป็นตัวรูปลูกตาเนาะ ถ้าเรากดคลิกมันจะเป็นเหมือนโปร่งแสง เราจะเห็นพื้นภายในในที่อาจารย์ลองกด ตรงนี้ออกให้เห็นวิวนี้ก่อน และอาจารย์ก็กดเปิดที่ตัว Control IO ตรงนี้ครับ ถ้าเรากดตาอีกรอบนึง นะครับ มันก็จะเข้ม แต่ถ้าเราอยากจะให้โปร่งแสงเพื่อจะเห็น background ข้างหลังด้วย เราจะได้รู้ว่าโอเค เราจะกำหนด การเขียนโปรแกรมของเราแบบไหนดี เพื่อจะ control ให้มันเกิดขึ้นแบบอัตโนมัติได้ ในนี้จะกด ให้เป็นแบบโปร่งแสงแล้วกันเนาะโอเค สิ่งที่เราทำอ่ะในโจทย์แรกนะครับ ที่เราจะทดลองทำกัน นะครับ ก็คือ อาจารย์จะทำการเลื่อนของไอ้กล่องเนี้ยไปข้างหน้าถูกต้องไหมครับมันมีทั้งบวกและลบ แต่ว่าเราจะไม่ได้กดนะครับ โดยผ่านตัว ในโปรแกรมของ Factory I/O โดยตรง แต่ว่าเราจะใช้ตัว Control หรือว่าตัวควบคุมอย่างเงี้ย ต่างหากมาแยกเพื่อจะ Control ในการทำนะครับ โอเค ในนี้ถ้าอาจารย์ปรับมืดก่อนได้ ทุกคนจะได้เห็นตัว Control I/O ตรงนี้เหมือนกันเนาะวิธีการนะครับ อาจารย์จะไปที่ตัว source นะตัว source ก็จะมีหลายอันครับ ในการจะเลือกใช้งาน ในนี้อาจารย์ต้องการแบบที่ control เป็นแบบเปิดกับปิดเนาะเราใช้เป็น true false ที่เป็น boolean อาจารย์เลือกกด ที่ตัว source นะครับ เราเลือกที่ตัว bool นะครับ แล้วมันก็จะเป็นสวิตช์อันนี้ขึ้นมานะครับ ในนี้อาจารย์ต้องการจะควบคุมนะครับ การเปิดปิดเรียกว่านะการหมุนไปกับหมุนกลับนะครับ เป็นบวกกับลบเนาะเราดูที่ตัวอุปกรณ์ task นะครับ task ก็คือตัวอุปกรณ์ที่เราได้ใช้งานทั้งหมด ในที่นี้ครับอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะถ้าเราเปิดดูก็จะมีตัว roller conveyor นะครับ 4 เมตรนะครับ ทั้งฝั่งที่บวก ก็คือทิศทางไปข้างหน้ากับฝั่งที่ลบทิศทางก็คือจะกลับกัน โอเค อาจารย์จะลากตัว ของ roller conveyor นะครับ ที่เป็นบวก โอเคเนาะเราลองต่อบล็อกเลยครับ กดแค่นี้จึกแล้วก็ลากใส่ นะครับ อีกอันนึงนะครับ อาจารย์ก็จะลากตัว source เช่นเดียวกัน switch เช่นเดียวกันเนาะ เป็นตัว source นะครับ แล้วก็ตัว roller conveyor นะครับ อันนี้เป็นลบ โอเค ในนี้อาจารย์ขอปรับเป็นโปร่งแสงนะครับ โอเค ในที่นี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองทำการ test ดูนะครับว่าสามารถ control ได้หรือเปล่า โดยสำคัญน่ะ ตัวที่เป็นอันเนี้ยให้เราปรับเป็นตัวรูปแว่นไว้นะครับ ก็คือเป็น no failure ให้ขึ้นสีเขียวไว้ เพราะเราจะใช้ตัว Control IO ในการควบคุม อีกทีหนึ่งนะแล้วสามารถไปประยุกต์ทำเป็นระบบอัตโนมัติ โดยใช้ตัว Control IO ในการควบคุมแทน หรือเราจะใช้เป็น PLC Programming ในการเขียนก็ได้ในนี้เพื่อความง่ายที่สุดแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจในไอเดีย แล้วก็สามารถจำลอง Simulation และใช้งานได้จริง เพื่อจะไปประยุกต์ใช้ในโรงงานได้จริง ตัว Control IO ก็เป็นที่นิยมมากเช่นเดียวกัน นะครับ โอเค ในที่นี้ครับ อาจารย์ทำการกด run สังเกตดูนะ อาจารย์กด run ใช่ไหมครับ ไอตัวของ Factory IO อ่ะก็คือ run ด้วยพร้อมกัน เห็นไหมครับ อาจารย์กดเปิดนะครับ place switch boolean ให้เป็นจริง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะโดนชักใยอยู่ในตัว Control IO Input Output นะครับ แล้วก็ควบคุมไปในตัวของ Factory IO ของเรา เห็นไหมครับ ถ้าอาจารย์กดหยุดตึ๊ก ก็จะหยุดระบบก็จะหยุดเนาะ ถ้าอาจารย์ต้องการจะ control ให้ถอยหลังกลับนะครับ ก็คือหมุนกลับ เราก็กดแค่คลิกตรงนี้ครับปึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็สามารถ control IO เนาะควบคุม Factory IO ให้สามารถควบคุมอุปกรณ์ให้ถอยหลังกลับได้ นะครับ แล้วก็กดหยุด นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ในเบื้องต้นเท่านั้นเองให้เราสามารถคุ้นเคยและรู้จักการใช้งานของตัวอุปกรณ์ นะครับ ที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้ นะครับ ถ้าอาจารย์กด ตึ๊กปิดเห็นไหมครับ ก็จะปิดคือในตัวของ Control IO อะครับกับตัวของ Factory IO ก็จะซิงก์กันนะครับ ในการทำอุปกรณ์ตรงเนี้ยความจริงเราจะ เอาอะไรมาใส่ก็ได้นะ จะเปลี่ยนมาเป็น part อย่างนี้มาใส่ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเอาอะไรมาใส่เป็น ลากไปในตัว roller conveyor ก็ได้นะครับทำได้หมด นะครับ หรือจะเอากล่องเนี้ยมาใส่อยู่ในนี้ นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ แล้วก็จะจัดไซส์ให้มันดีให้มันสามารถเอาเข้ากล่องได้ นะครับปึ๊บ เดี๋ยวหมุนดูก่อนนะเห็นปะ นะครับมันก็เหมือนแบบเล่นเกมเลยครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยลงไป ตืดโอเค นะถ้าอาจารย์จะยกทั้งหมด นะครับ ความจริงก็คือจะต้องไปทั้งสองอันด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเราเอาเนี่ยลง นะครับเนื่องจากว่าตอนเนี้ยเราจะปรับเป็นแค่ตัวเซตตำแหน่งใช่ไหมเราแค่หมุน โอเคแล้วเราก็เนี่ยมาใส่ใหม่ นะครับคลิกขวาจำได้เนาะในการ control นะครับ แล้วเราก็หมุนเราจะเปลี่ยนวิวเป็นวิวอื่นๆก็ได้ครับแล้วก็ค่อยๆลองปรับดูแล้วก็ลองเอามาใส่ อันนี้ครับเป็นการจำลองของตัวการทำงานนะครับของตัวอุปกรณ์ ปึ๊บโอเค นะครับค่อยๆหมุนไป หรือถ้าแบบเรากดเพลงก็จะหล่นเลยครับได้เช่นเดียวกันเนาะ ยังก็ค่อยวางให้มันสวยๆหน่อย ปึ๊บโอเคมันก็หล่นละ หรือถ้าเรากดปุ๊บ เราก็กดลงไป เอาแบบพอประมาณ โอเคแล้วเราปล่อย โอเค นี่เป็นตัวอย่างนะครับสมมติเป็นอย่างนี้ก็ได้เป็นสายพานเป็นแบบ เป็นกล่องอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วเราก็เลื่อนแล้วก็ดูโอเคอันนี้เป็นการเซตตัวอุปกรณ์นะครับให้เราสามารถ สร้างอุปกรณ์จริงๆได้แล้วเดี๋ยวเราลองมารัน นะครับโอเค อาจารย์ก็ไปเปิดตัว Control I/O อีกรอบหนึ่งเนาะ อันนี้มีอุปกรณ์อยู่เห็นไหมครับ ปึ๊บ นะครับอาจารย์ก็กด เอาปิดหมดโอเค เรา Control กดตรงนี้ตึง อาจารย์กดไปเห็นไหมครับอุปกรณ์ก็ไปเช่นเดียวกันอันนี้ครับเป็นตัวอย่าง พื้นฐานนะครับที่เราสามารถ ประยุกต์ใช้นะครับตัวของ Factory I/O นะครับกับ Control I/O นะครับที่ใช้ในการควบคุม อุปกรณ์ภายในของเครื่องจักร นะครับแล้วพออาจารย์กดปุ๊บก็จะ U-turn กลับ โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราสามารถเรียนรู้นะครับแล้วก็สามารถเอามาใช้งานได้จริงๆนะครับในการสร้างเป็นระบบ จำลองเครื่องจักรนะครับที่จะสามารถใช้งานได้ในโรงงานก่อนที่เราจะไปสั่งซื้ออุปกรณ์จริงๆครับเราสามารถใช้ตัว Factory I/O เนี่ย มา ช่วยนะครับในการ control อุปกรณ์ต่างๆได้นะครับ ก็จะเป็นการ เรียนรู้ที่ดีมากนะครับซึ่งอันเนี้ยตัวโปรแกรมของ Factory I/O อ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้าเราเรียนในเรื่องของ Mechanic นะครับหรือว่าเป็น Mechatronic หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมต่างๆหรือในเครื่องจักรในโรงงานเนี่ย จะมี หลายแบบมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยมาเรียนรู้กันในแต่ละแบบ แต่ในที่นี้อาจารย์อยากให้เรารู้ในฟังก์ชันต่างๆ ในพื้นฐานก่อนนะครับ แล้วเราสามารถไปต่อยอดแล้วก็ประยุกต์ได้จริงๆนะครับ ถ้าอาจารย์ปิดตาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเข้มนะครับ แล้วแต่มุมมองครับเราจะทำแบบไหนก็ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับ เริ่มต้นนะครับในการใช้งานนะครับ วิธีสมมติว่าเราใช้งานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเซฟแล้วก็เซฟผ่านตัวของ Factory I/O ก่อนเนาะในการเซฟผ่านตัว Factory I/O เราต้องกดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้สามารถ control ได้ปกติเดินหน้าถอยหลังปกตินะครับวิวต่างๆที่อาจารย์สอนไปแล้วเนาะให้เราไปที่ไฟล์นะครับ อาจารย์เลือกที่ Save as ในที่นี้นะครับ อาจารย์ก็ตั้งนะครับเป็น from A to B นะครับ เป็นพื้นฐานอันแรกนะครับ ที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้นะครับ แล้วก็เริ่มต้นทำงานได้จะก็เซฟปุ๊บนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว อีกตัวหนึ่งนะครับของตัวที่เป็น Control I/O นะครับ Control I/O ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็กด Save as นะครับ พอ Save as เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปเลือกแหล่งที่เราต้องการจะ save นะครับ ในนี้อาจารย์ก็เลือก path เป็นของตัว Control I/O นะ เราสามารถปรับเป็น path อะไรก็ได้ที่เราตั้งไว้นะครับ ในที่นี้อาจารย์ก็ตั้งเป็น from A to B นะครับ จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นชื่อของโปรเจกต์ที่อาจารย์ตั้งไว้ และอาจารย์กด save ปุ๊บ โอเคนะครับ นี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับของเวิร์กช็อปนะครับแรกในการเริ่มต้นการใช้งานของตัวโปรแกรมนะครับ โอเค หลังจากนั้นถ้าเราทำเสร็จปุ๊บแล้วก็กดปิดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้งานได้นะครับ